Okay, let's go.
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ก็ รางวัลนี้นะครับคือจริงๆก็คือตื่นเต้นมากเลยตอนไปพูดรับรางวัลเพราะว่าจริงๆครั้งนี้เป็นเหมือนบูม ได้รับรางวัลครั้งแรกในชีวิตเลยจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่แบบเว่ยป๋อมอบรางวัลนี้ให้กับบูมนะครับบูมดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ คิดว่าแบบจะตั้งใจทำงานแล้วก็ ขอให้อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บูมจะได้รางวัลในอนาคตยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
แล้ววันนี้พูดเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็รางวัลนี้นะครับพูดเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบ rising แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นนักแสดงที่พุ่งขึ้นมาก็จริงๆคือพอพูดถึงเรื่องนักแสดงใช่ไหมฮะเราก็ อดไม่ได้เลยที่ต้องพูดถึง Top Form เพราะว่าจริงๆ Top Form Top Form จริงๆครับเหมือนอย่างที่บูมพูดในเวทีเลยว่าแบบ Top Form มันแบบมัน แบบ最棒อ่ะ最棒最好อ่ะ แล้วก็แบบ บูมก็ รับรู้ได้ถึงแบบ ความรักของแฟนๆที่เขามอบให้กับ ที่เขาแบบรัก Top Form แล้วก็สนับสนุน Top Form ใช่ครับอย่างล่าสุดเนี่ยมางานวันนี้ใช่ไหมมีคนแบบ ซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ L ซื้อบัตรแล้วก็ซื้อจอ LED ป่ะเออใช่นั่นแหละซื้อจอ LED ให้ด้วยแล้วก็แบบ มีความสุขมากครับเป็นเกียรติจริงๆดีใจมากครับ
ต่อให้แบบผ่านไปแค่ไหนแฟนๆเขาก็ยังแบบเหมือนเขายกให้คุณเป็นแบบซีรีส์ในใจเขาอย่างเงี้ยกับซีรีส์ ก็เลยแบบให้เขาได้ celebrate ตลอดยิ่งพอเราได้รางวัลด้วย
เออก็จริงๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบูมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกแบบว่า คือบูมไม่อยากให้รู้สึกว่าผลงานนี้มันเป็นผลงานที่แบบดีที่สุดในชีวิตบูมแล้ว บูมอยากที่จะ ทำผลงานที่มันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป บูมจะพยายามพัฒนาแล้วก็พยายามทำผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่า Top Form อีกครับ ใช่
งั้นถามถึงไหนๆก็พูดถึงความสำเร็จแล้ว ถามถึงวันเกิดที่ผ่านมา วันเกิดที่ผ่านมา
อ๋อ
เห็นว่าแฟนๆมากันแบบเต็มเลย
ก็วันเกิดที่ผ่านมาเอาจริงๆก็คือมีความสุขมากเลยครับทุกคนคืออยากจะบอกว่าแบบ คือ ปีเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตหลายอย่างมากๆอย่างวันเกิดเนี้ยมันก็แบบเป็นครั้งแรกที่มีคนมาร่วม celebrate กับเราเยอะขนาดนี้แล้วก็ ต่างประเทศด้วย แล้วแบบโห เรารับรู้ได้ถึงความรักที่เขามีให้กับเราเลยอะครับแบบว่าเขาแบบ support ไม่ว่าจะเป็นของขวัญหรือว่าสิ่งต่างๆหรือว่าแม้แต่โปรเจกต์ที่เขาซื้อให้เราอะไรเงี้ยสนับสนุนแบบ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะรถตุ๊กตุ๊กป่ะเออใช่รถตุ๊กตุ๊กแบบ200กว่าคันบูมแบบโอ้ my god เยอะมากใช่ครับแล้วก็แบบคือเราก็ดีใจมากๆครับแล้วก็บูมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนจริงๆครับแบบ ทุกๆคนสนับสนุนบูมแบบดีมากๆจริงๆแบบคือแฟนคลับแบบน่ารักมากๆรักแฟนคลับทุกๆคนนะครับ
เราเองก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะให้แบบ เรามากมายขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ครับเอาจริงๆเหมือนตอนแรกคือ บูมไม่คิดเลยดิไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าแบบสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตบูมอะแต่แบบพอเวลาเขาทำให้แล้วแบบ พอเราได้รับแล้วเราแบบเออเราดีใจจริงๆครับแล้วเราก็แบบมีความสุขมากๆมีความสุขจริงๆแล้วแบบเหมือนแฟนคลับก็บอกว่าแบบเฮ้ยอยากให้เราแบบมีความสุขแบบมีความสุขแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หยุดร้องไห้ได้แล้วแล้วก็น้ำตาของเราเนี่ย ต้องเป็นน้ำตาแห่งความสุขเท่านั้นเออซึ่ง ก็จริงๆก็คือ น้ำตาที่เห็นก็คือเป็นน้ำตาแห่งความสุขนะครับทุกคน ผมรักทุกคนนะครับ
นี่ไงเดี๋ยวความลับของบูมก็คือจะไปถึงในอีกกี่ประเทศที่เราจะทำ birthday
ก็ล่าสุดเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่อไปที่กำลังจะไปนะครับก็จะเป็นริเบิร์นเอ้ย ใช่โตเกียวที่ ญี่ปุ่นครับทุกคน ใช่ริเบิร์น นะฮะแล้วก็ ผมพูดภาษาจีนทำไมวะ ขอโทษ ผมจะไปที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็งานวันเกิดที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าใครที่ยังไม่ได้แบบมาร่วมสนุกกับบูมนะครับมาร่วมสนุกกับบูมได้นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับผม เร็วๆนี้เจอกันนะครับผม日本见
เตรียมอะไรไปหาแฟนๆไหมคะ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ครับอยากจะบอกว่าเราบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้จริงๆแง้มแง้ม
แง้มแง้มหน่อยไม่ได้หรอแง้มแง้มเออแง้มแง้ม
แง้มแง้มอุ้ยอย่างล่าสุดวันเกิดที่ผมจัด ที่ ที่ ใช่ที่หนานหนิงอ่ะผมก็มีเซอร์ไพรส์นะ ไม่ ผมไปหลายเมืองไง ผมไปหลายเมืองจริงๆผมไปหลายเมือง ไม่แล้วแบบเหมือนเราไปหลายเมืองใช่แต่ว่าวันเกิดที่หนานหนิงผมก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนะครับเพราะว่า มันเป็นครั้งแรกที่ผมร้องเพลงภาษาจีน คือตกใจมากในชีวิตไม่คิดว่าตัวเองจะได้ร้องภาษาจีน เออ เอาจริงๆร้องเพลงไทยก็เพี้ยนอยู่แล้ว ร้องภาษาจีนเข้าไปอีกเออจริง
ไม่มีใครรู้
ขนาดไม่รู้เหมือนกัน ฟังไม่ออก
เอาอย่างนี้ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ต้องญี่ปุ่นแล้วหรือเปล่า
อ่ะแล้วไปญี่ปุ่นต้อง มีเพลงญี่ปุ่น ไหม
ต้องไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น
อยากอยู่ แต่ตอนเนี้ย
ลองดูลองดู
<laughs> ใช่ต้องลองครับต้องลองต้องลองต้องลองจริงๆครับใช่
ให้แฟนๆส่งเพลงมา เพลงญี่ปุ่น
มีเพลงไหนนะ
เออเพลงอะไร
อ่าใช่ครับก็ถ้าสมมุติว่าแฟนๆอยากให้ผมร้องนะครับส่งมาได้เลย
หรือจะเป็นเพลง North Star เวอร์ชันญี่ปุ่น
โอ้โห
มันจะได้ยินไหม
มันจะได้ยินไหมรอติดตามครับทุกคน เพราะว่าตอนแรกอ่ะที่บูมตั้งใจทำ North Star ขึ้นมาใช่ไหม North Star มันเหมือนแบบจริงๆอ่ะบูมตั้งใจจะมอบให้เป็นของขวัญกับทุกคนครับว่าแบบคือเพลงเพลงนี้มันเหมือนแบบว่าเหมือน คือเราเปรียบทุกคนเป็นดวงดาวแล้วแบบเขาส่องแสงให้เรานำทางให้เราสามารถที่จะ มีแรงที่จะพัฒนาตัวเองกลับมาเพื่อทำสิ่งสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันเป็นการแบบขอบคุณคำโตๆเลยอะว่าแบบ ขอบคุณจริงๆที่คุณอยู่ข้างเราแล้วแบบเราดีใจที่มีคุณ ใช่ครับแล้วก็รักทุกคนจริงๆครับ วายมี
เหมือนช่วงชีวิตช่วงนี้แบบแฟนๆคือแรงขับเคลื่อนในการแบบว่าทำ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้าไม่มีทุกๆคนเนี่ย ผมแทบจะไม่มีแรงเลยซักด้วยซ้ำเพราะว่าเอาจริงๆแบบในเรื่องของบูมอ่ะมันแบบมันผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วแบบมันเกิด เหตุการณ์เยอะขึ้นมากๆในแบบหนึ่งปีนี้แต่บูมก็รู้สึกว่าแบบ บูมเติบโตขึ้นในฐานะนักแสดงบูมเติบโตขึ้นแบะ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  บูมเติบโตขึ้นในฐานะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นักแสดงคนหนึ่งที่แบบมีความฝันแล้วก็อยากจะก้าวต่อไปในอนาคตอย่างเพลงที่บูมทำอย่างเงี้ยเอาจริงๆบูมเป็นคน ร้องเพลงแบบ ได้ไม่ได้อ่ะเออไม่ได้ร้องเพลงเก่ง แต่ว่าแบบบูมแค่รู้สึกว่าแบบบูมอยากขอบคุณทุกคนว่าแบบเอ้ยจริง ๆ ว่า เออ แล้วก็มีคุยกับหลายคนเขาแบบว่าลองทำสิลองทำออกมามันแบบ มันอาจจะดีกว่าเป็นการแบบถ่ายทอดจากข้อความ พอมันมาเป็นเสียงเพลงมันรู้สึกเหมือนแบบ มันทัชมากกว่า ใช่ครับ ก็เลยเลือกทำสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วประเด็นก็คือมันมี เพลงเป็นแบบภาษาจีนด้วย ใช่ ก็ ฝากทุกๆคนนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ สามารถไปหาฟังได้นะครับ North Star นะครับ อยู่ในทุกสตรีมมิ่งแล้วนะฮะ หรือถ้าเป็นภาษาจงกัวเหรินนะครับ ก็จะเป็น When the star will shine นี่
ยังไงสักท่อนไหมล่ะเมื่อกี้
When the star will shine When the star will shine ถ้าร้องจริงๆก็คือ也好静静满天的星ไม่เอาดีกว่า เอาท่อนนี้ดีกว่า ผมรู้แล้ว我的星星原来是你
มีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรอีกไหมคะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะให้ผู้บริหารคุณหมอ
อ๋อ พี่หมอ พี่อ๋อพี่สวัสดีครับ 来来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 ，
สวัสดีครับ
这是我的老板，嘿
ยินดีด้วยกับบูมนะครับ เก่งมาก
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นรางวัลแรกก็
ดีใจมากครับใช่ครับ
พยายามต่อไป เอารางวัลมาเพิ่มๆเยอะๆ
ใช่ครับ ปีหน้าผมจะมีโปรเจกต์ไหมครับพี่
ปีหน้า ตอนนี้เรากำลัง คิดอยู่
เออ
<laughs> แต่เราคิด หนักและคิดเร็วมากเลยครับก็แน่นอนนะครับ
โอเค
ยังไงก็ถ้าวันนี้บูมเขาได้รางวัลแล้ว อยากให้เขาได้รางวัลอีก เดี๋ยวมีอะไรมาพูดคุยกัน
ได้ครับ
แน่ๆ
คิดเร็วนี่คือเริ่มทำแล้ว
อืม
ขนาดนี้ต้องมีใบ้ๆแล้วค่ะ
คิดคิดคิด
เออยังครับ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 เรายังใช่ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นใช่
ยังครับยังครับ เอาเป็นว่า นะไม่นานเกินไป ไม่นานเกินไป
ใช่
ไม่นานเกินไป ทุกคนได้มีกรี๊ดกร๊าดตกใจตื่นเต้นกันแน่นอน
แล้วรางวัลในมือ รางวัลในมือคืออะไร
อันนี้เป็นรางวัลตัวแทนของรายการช่วงเอเชียซีซั่น2นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นถ้าเป็นเรื่องของไทยกับจีนเนี่ยรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่สามารถที่จะบ่งบอกความร่วมมือระหว่างไทยจีนได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าทีมงานจีนมากว่า100คน ทีมงานไทยก็หลายสิบคนทำงานร่วมกัน 4 เดือนเลยนะครับ กว่าจะได้ออกมาเป็นรายการตัวนี้ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนจริง ๆ แล้วก็ทุกคนที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวลาพลังงานต่างๆ แล้วก็ต้องแน่นอนเนอะมีการฝึกฝนต่างๆ น้องๆที่เดบิวต์ออกไปก็มีผลงานแล้วตอนนี้นะครับต่างๆ แล้วก็ดีใจด้วย แล้วก็แน่นอนนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านขอบคุณ partner ทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ VTV นะครับ
VTV always more เอ้ VTV ต้องรักผมแล้วล่ะ <laughs> บอกว่า
แปลว่าอะไร
VTV always more.
อืม
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอกล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ตรงกลางข้างบน
อืม เรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวขอ